ความผัวพันด้วยสัญญน์และความยึดมั่นภิกุทั้งหลายเมื่ออะไรมีอยู่เพราะอาศัยอะไรเพราะยึดมั่นอะไรจึงเกิดความผัวพันด้วยสัญญน์และความยึดมั่นภิกุทั้งหลายเมื่อรูปมีอยู่เพร,ะเราะอาศัยรู <Philosophy> ปเพราะยึดมั่นรูปจึงเกิดความผัวพันด้วยสัญญน์และความยึดมั่น เมื e an, ่อเวทนามีอยู่เพราะอาศัยเวทนาเพราะยึดมั่นเวทนาจึงเกิดความพัวพันด้วยสัญญาธและความยึดมั่นเมื่อสัญญามีอยู่เพราะอาศัยสัญญาเพราะยึดมั่นสัญญาจึงเกิดความพัวพันด้วยสัญญาธและความยึดมั่นเมื่อสังขารมีอยู่เพราะอาศัยสังขาร เพราะยึดมั่นสังขารจึงเกิดความัูพันด้วยสัโยโน์และความยึดมัน่นเมื่อวิญญาณมีอยู่เพราะอาศัยวิญญาณเพราะยึดมั่นวิญญาณจึงเกิดความัวพันด้วยสัญญโน์และความยึดมัน่นภิกุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าข่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปวนเป็นธรรมดาพึงเกิดความพัวพันด้วยสัญญอดและความยึดมัน่นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าค้าภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสําคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาพึ่งเกิดความผัวพันด้วยสัญญอดและความยึดมั่น เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้าภิกุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรสัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาพึงเกิดความผัวพันด้วยสัญญน์และความยึดมัน่นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้าภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรสังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าค้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาพึงเกิดความพัวพันด้วยสัญญน์และความยึดมั่นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าค่าภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าค้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปวนเป็นธรรมดาพึงเกิดความพัวพันด้วยสัญญน์และความยึดมัน่นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้าภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปแม้ในเวทนาแม้ในสัญญาแม้ในสังขารแม้ในวิญญาณเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วเธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรมจรรั์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี